ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับโบว์-เมลดา
โบว์-เมลดา ร่วมงานเปิดตัว Digital Sound Check Presented by ISUZU ชุดใหม่ล่าสุด MU-X The Seamless Peak Experience ชวนสัมผัสประสบการณ์เสียงระดับพีคที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ทั่วประเทศ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดล่าสุด MU-X The Seamless Peak Experience สัมผัสประสบการณ์ความเร้าใจ พร้อมก้าวสู่จุดพีคใหม่ของชีวิต ซึ่งภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ได้สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อยกระดับประสบการณ์ด้านเสียงบนจอภาพยนตร์ ให้ผู้ชมได้สัมผัสพลังของยนตกรรมสมรรถนะสูงจาก MU-X The Next Peak ถ่ายทอดความเร้าใจผ่านระบบภาพและเสียงที่สมบูรณ์แบบที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ทั่วประเทศ
สำหรับอีซูซุนะครับรู้สึกยินดีนะครับได้มีโอกาสร่วมกับทางเมเจอร์อีกครั้งหนึ่งในการแนะนำนะครับหนัง Digital Sound Check นะเรื่องใหม่ล่าสุดนะครับในเรื่องของ MU-X The Seamless Peak Experience นะครับซึ่งเป็นการนำภาพยนตร์ที่เรามีการเปิดตัว MU-X รุ่นล่าสุดนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะฮะมาดัดแปลงนะเพื่อให้เป็นหนังที่โชว์ในเรื่องของเสียงอะไรต่างๆนะครับ MU-X ตัวล่าสุดที่ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับด้วยการดีไซน์ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับอุปกรณ์ความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยที่ครบครันนะครับ รุ่นนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะฮะสำคัญก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับคือช่วงล่างเนี่ยสำหรับ MU-X เนี่ยถือว่าเป็นจุดขายสำคัญเลยนะครับเพราะว่าลูกค้ายอมรับในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ ช่วงล่างนั้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการใช้โช้คนะฮะที่มีความ stiff นะมีความแข็งมากขึ้นที่เราเรียกว่า stiff flex นะฮะทำให้มั่นใจมากขึ้น ในการเข้าโค้งแต่ที่สำคัญยังคงความนุ่มนวลไว้อย่างเดิมนะครับเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสเยี่ยมชมนะครับที่เมเจอร์ทุกสาขานะครับเพราะเมเจอร์เนี่ยถือว่าเป็น เครือข่ายโรงภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครอบคลุมเกือบครบทั่วทั้งประเทศนะครับก็อีซูซุยินดีนะฮะที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขนะของผู้ที่เข้ามาชมในโรงภาพยนตร์ครับ
หลังจากชมโฆษณาใช่ไหมคะ เอาจริงๆโบอะเวลาแบบฟัง sound check อะไรในโรงอะค่ะ มันค่อนข้างจะเล่นกับใจเราประมาณนึงเลยแบบ จังหวะ sound จังหวะเสียง จังหวะอะไรมันมันแบบมันกระหึ่มอะเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันให้ความ seamless อย่างที่เขาบอกจริงๆค่ะไม่ว่าจะแสงเสียงภาพเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันทำถึงจริง ๆ
อยากให้แชร์ experience เกี่ยวกับการ รถให้แบบที่โบชอบมา
ใช้รถให้ถูกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มัน flexible อะค่ะ ให้มันให้มันตรงตามสิ่งที่เราต้องการ ให้มันถูกต้องตามสถานที่อะไรเงี้ย แบบสมมติว่ารถคันนี้เขาเป็นแบบ four wheel ก็คือใช้ไปเลยให้เต็มที่อยากขับอะไรก็ขับ แต่ตัวล่าสุดของเขาเนี่ยค่ะ MU-X The Next Peak ตัวนี้เนี่ย ก็คือเขาอย่างที่เขาบอกก็คือช่วงล่างนิ่มมาก smooth มาก ข้างในเก็บของได้เยอะมาก พวงมาลัยเป็นแบบออโต้อะไรใดคือบอกว่าต้องมีนะคะทุกคน
สามารถรับชม Digital Sound Check ชุดใหม่ได้แล้ววันนี้ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สาขา สองร้อยห้าสิบสี่ โรงทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป